ต่อมานะคะเรามารู้จักแผงแป้นพิมพ์หรือว่าคีย์บอร์ดค่ะ คีย์บอร์ดจะทำหน้าที่ป้อนข้อมูลตัวอักษร สัญลักษณ์ และก็ตัวเลขเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะคะ โดยแป้นพิมพ์นะคะจะประกอบไปด้วยปุ่มต่างๆนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น 5 ประเภทด้วยกันค่ะ ที่นักเรียนเห็นในภาพประเภทที่ 1 ค่ะ แป้นฟังก์ชันจะประกอบไปด้วย F1 ไปจนถึง F12 ค่ะ เป็นกลุ่มของแป้นพิมพ์สำหรับการเลือกคำสั่งลัดที่มีอยู่ในบางประเภท แป้นเหล่านี้จะถูกอยู่บนแถวบนสุดของคีย์บอร์ดค่ะ ส่วนที่ 2 ค่ะ แป้นควบคุม เป็นกลุ่มของแป้นพิมพ์สำหรับสั่งการบางอย่างร่วมกับปุ่มอื่นๆค่ะ ในภาพนักเรียนจะเห็นนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันของที่อยู่ในแป้นพิมพ์ของเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ปุ่ม Ctrl ค่ะ ปุ่ม Shift ค่ะ ที่นักเรียนก็เคยใช้งานมาแล้วนะคะ มาดูส่วนที่ 3 กันเลยค่ะ ส่วนที่ 3 คือแป้นพิมพ์ตัวอักขระ หรือว่าแป้นพิมพ์ตัวอักษรของเรานั่นเองนะคะ เป็นกลุ่มของแป้นพิมพ์ ซึ่งมีบริเวณที่ใหญ่สุดนะคะ ประกอบด้วยตัวอักษร ตัวเลข แล้วก็สัญลักษณ์พิเศษต่างๆค่ะ ส่วนที่ 4 ค่ะ แป้นสำหรับควบคุมทิศทางค่ะ เป็นกลุ่มของแป้นพิมพ์สำหรับควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ของเคอร์เซอร์ และเปลี่ยนจุดหรือบริเวณการทำงานค่ะ ในส่วนนี้ก็คือลูกศรที่อยู่ในแป้นพิมพ์ของเรานั่นเองค่ะ ในส่วนที่ 5 นะคะ แป้นตัวเลขค่ะ แป้นตัวเลขก็เป็นกลุ่มของแป้นพิมพ์สำหรับป้อนค่าข้อมูลที่เป็นตัวเลข เพื่อช่วยในการบันทึกข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์ค่ะ เช่น การป้อนข้อมูลเพื่อการคำนวณหรือการหาผลลัพธ์ทางบัญชีนะคะ ก็จะสามารถใช้แป้นนี้เพื่อจะได้พิมพ์ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนประกอบต่อไปค่ะ จอภาพ จอภาพทำหน้าที่แสดงข้อมูลเป็นตัวอักษร หรือข้อมูลภาพต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็ถูกออกแบบมาให้สามารถใช้การสัมผัสหน้าจอแทนการสั่งงานด้วยเมาส์ได้แล้วนะคะ จอภาพมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันค่ะ แบบที่ 1 นะคะก็คือจอภาพแบบ CRT ค่ะ จอภาพแบบนี้นะคะจะเป็นจอที่มีลักษณะนูน มีน้ำหนักมากนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่นิยมใช้กันแล้วนะคะค่ะในแบบที่ 2ก็คือ
จอภาพแบบ LCD นะคะ
แบบนี้จะเป็นจอที่มีขนาดบางลงมานะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเบา มีความประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานกว่าแบบ CRT ค่ะ ในแบบที่ 3 นะคะ คือแบบ LCD ค่ะ แบบ LCD จะเป็นจอที่มีขนาดบาง น้ำหนักเบา จะมีภาพและสีที่คมชัด ประหยัดพลังงานและมีอายุการใช้งานนานกว่าแบบ LCD ค่ะ แต่ราคาจะแพงกว่า LCD และก็ CRT นะคะ ส่วนต่อมาค่ะ CPU นะคะ CPU ก็คือหน่วยประมวลผลกลางนะคะทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลต่างๆ ที่รับเข้ามา เช่น การคำนวณหาค่าตัวเลข เปรียบเทียบข้อมูล จากนั้นแสดงผลข้อมูลไปยังจอภาพ จัดเก็บหรือส่งข้อมูลต่อไปยังอุปกรณ์อื่น ๆ ซึ่ง CPU นี้จะทำหน้าที่คล้ายกับสมองของคนค่ะ โดย CPU จะถูกบรรจุในกล่องสี่เหลี่ยมที่เรียกว่าเคสนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบต่อมาค่ะ ลำโพงค่ะ ลำโพงทำหน้าที่แสดงข้อมูลเสียงจากโปรแกรมต่างๆในคอมพิวเตอร์นะคะ เช่นโปรแกรมฟังเพลง หรือการดูหนังฟังเพลง ดูการ์ตูน ผ่านโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ YouTube ค่ะ หากไม่มีลำโพงเราสามารถใช้หูฟังแทนได้นะคะ ส่วนประกอบสุดท้ายของคอมพิวเตอร์ค่ะ เครื่องพิมพ์หรือที่นักเรียนเรียกว่าปรินเตอร์นะคะทำหน้าที่แสดงผลออกมาในรูปแบบของกระดาษค่ะ โดยการพิมพ์ข้อมูลลงในกระดาษผ่านเครื่องพิมพ์นั่นเองค่ะ